สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่กับพี่อุ๊ดพัทยาวอเตอร์สปอร์ตแต่ไม่ได้อยู่ในทะเล
เราอยู่น้ำจืด
เราอยู่น้ำจืด ตรงนี้ที่ไหนนะพี่อุ๊ดระยอง
อ่างเก็บน้ำดอกกาย
เห็นบรรยากาศไหมครับบรรยากาศดีมากโอ้โหแล้วดูด้านหลังผมนะครับ มีคนตกปลาแล้วก็มานั่งกินอาหารเป็นแพเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นะครับ ตกลงวันนี้เราจะมากินข้าวหรือจะมาดูเรือพี่อุ๊ด
เรามาดูเรือเวก
มาดูเรือ wake wake หมายถึงยังไง ที่ลากเงี้ยเหรอ
ที่ลากเรือที่ลากเวกนี่แหละแต่เราจะเล่นเวกท้ายเรือโดยที่ไม่ใช้เชือก
อ๋อเหมือนที่ฝรั่งเขาเล่นกันใช่ไหมที่แบบที่อยู่ท้ายเรือแล้วคลื่นสูงๆ
ใช่
เรือมันจะต้องสร้างคลื่นขึ้นมา
ใช่ มันจะว้าวตรงไอ้เครื่องสร้างคลื่น
มันจะว้าวตรงคลื่น ที่สร้างคลื่นอันนี้คือคนไท
คนไทยทำ
ยทำด้วยไม่ได้ซื้อมาจากนอก
ไม่ได้ซื้อจากนอกแล้วที่สำคัญ หลักไม่ถึงพัน
ที่สร้างขึ้นหลักไม่ถึงพันบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าไปแล้วเลยต้องมาดูเลยชวนมาดูเลย
<laughs> เล่น wakeboard รู้สึกอันนี้เขา เปิดสอนด้วยใช่ไหมพี่วุฒิ
เปิดสอนด้วย
เขาจะเปิดสอนด้วยนะครับแล้วก็สมัครเรียนแล้วราคาถูกมากเดี๋ยวเราไปเผื่อกันเรื่องนี้นะครับ เรื่องการเล่น wake ไปเดี๋ยวรอเรือแล้วเดี๋ยวเราไปกันครับ นักกีฬาเราพร้อมแล้วใช่ไหมพี่อุ๊ด
ใช่ครับ อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อมิ้นค่ะ
น้องมิ้น
ชื่อน้องมิ้น
น้องมิ้นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
น้องมิ้น
31ค่ะ
31
31 แล้ว
โอ้โหแต่หน้าตายังเหมือน24เลย
เออหน้าตาเด็กมาก
เพราะเล่นกีฬามาก
หยุด เดี๋ยวผมจะถามว่าเรือลำนี้คือโมเองใช่ไหมพี่อุ๊ด
ใช่ ก็เป็นของพี่ตึงผู้ใหญ่ตึง โมเอง
เดี๋ยวผู้ใหญ่ตึงกำลังโมอยู่นะครับรอแป๊บ
กำลังโมอยู่
กำลังโมอยู่
เห็นแต่ก้นนะตอนนี้หน้ายังไม่เห็นก่อน
<laughs> จริงๆแล้วไอ้พวกเวกเนี่ย ผมเห็นในเมืองนอกเขาเล่นกันเยอะนะ
ใช่
เมืองไทยมีเยอะยังไม่รู้
ยังไม่มีเนี่ยมีที่พี่ตึงเนี่ย
คือเรือลำนี้มันต้องสร้างคลื่นให้ใหญ่เพื่อจะให้เวกเนี่ยมันเล่นได้อยู่หลังเรือ
แต่ที่ว้าวคือผู้ใหญ่ตึงเนี่ยแกทำไอตัวสร้างคลื่นเอง
อ่า
ไม่พึ่ง เรือหลายหลายแบรนด์
ฮะ
อืม
เดี๋ยวให้น้องเขาเล่นให้ดูนะครับแล้วพี่วุฒิเล่นเป็นไหมเนี่ย
เอานักเรียนมานั่งนี่ พี่ดงนั่งหัว
ได้อยู่ครับแต่เดี๋ยวต้องรื้อฟื้นนิดนึง
นั่งหัว
อ๋อได้อยู่คือผมว่าอย่าดีกว่าอายเด็กมัน
ไอเด็ก
เล่นไม้นั่งหลัง
อายเด็กมันเดี๋ยวผมให้ดูน้องเขาเล่นนะครับจริงๆแล้วน้องๆที่อยู่บนเรือเนี่ยก็คือเป็นนักเรียนเดี๋ยวเขาจะสอนเรียนใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่
เขาจะสอนเรียนแล้ววันนี้เรามาเสือกอะไรกับเขาเนี่ย
ก็
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาเลย
แต่เสือกมากกับเขา
แต่เสือก ก็นี่ไง
<laughs>
เผือก
คนชอบเผือกนะครับเผือกไปหมด
ไปหมด อะไรที่มันอยู่ในน้ำ
ไปเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะให้ดูเรือ สร้างคลื่นเพื่อจะเล่นเวกนะครับ
นักเรียนใหม่อ่ะนั่งหลัง
อันนี้นักเรียนใหม่สองคน
นักเรียนใหม่นั่งหลัง
ดูนะ
นี่อันนี้เคยเล่นยังครับเนี่ย
นี่ ดูข้างนอกเองดูข้างนอก
ยังไม่เคยครั้งแรกเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้น้องอะไรนะ
น้องมิ้น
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 คือน้องมิ้นนี่สอนนี่น้องมิ้นต้องเก่งแล้วใช่ไหม
น้องมิ้นเล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเองนะ
ครั้งที่สองสอนได้ละ
โอ้โห
ว้าวเฮ้ยวี
โอ้โหไม่ไหวเว้ยผมเล่นไม่ได้นะถ้าท่านี้อยู่อย่างเงี้ยผมตายก่อนเลยตั้งแต่เริ่มแล้ว
นะครับโอ้ง่ายเว้ยเฮ้ย
นี่นะดันน้ำอย่างเงี้ยโอเคมิ้นมั่นใจขึ้นนะ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ยเยี่ยมว่ะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
ว้าวว่ะ
อันนี้คือใส่ที่สร้างคลื่นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยมือ ปล่อยออกจากปล่อยเชือก โอ้ดูคลื่นข้างหลังดูคลื่นข้างหลัง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยตัวสร้างขึ้นเจ๋งว่ะ
คลื่นข้างหลังเบลอเลยนะครับ ถ้าอยู่เจ้าพระยานี่โดนด่านะครับอันเนี้ยอยู่
ได้
อ้าวเรียบร้อยล่วงไปเรียบร้อยแล้วน้องมินกูคลื่นขนาดนี้อยู่เจ้าพระยาโดนลูกปืนแน่นอนนะครับ
เรียบร้อย ฮะไม่ก็เขาจะแจกกระทิงแดงหรือ M150
น้องมิ้นอย่างพี่นี่เรียนไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวด้วยเหรอ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
เสียง
แต่ท่านี้พี่ไม่รอดแล้วอะ ไอ้ที่เอาขาขึ้นเล่าตูดอยู่ในน้ำเนี่ย
เสียงน้องมิ้นบอกอยู่ที่ใจอ่ะใจเน้นคำว่าใจเลยอ่ะ
ดูดิดูท่าโอ้โห เล็ดแค่ แล้วเขาก็ต้องเลี้ยงรอบไว้อย่างเงี้ยนะครับให้คลื่นมาอยู่ลักษณะเดิม
ใช่
น้องมิ้นผมก็ได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะครับ
เหมือนจะดีเลยเหมือนจะดีเลยตอนแรก
คือผมว่า ต้องผู้ใหญ่ตึงโชว์แล้ว
เออว่ะ
ต้องผู้ใหญ่โชว์ซะแล้ว
คุณลองนะ
ฮะ
คุณลองก่อน
ให้คุณอุ๊ดลอง
คุณรู้ลองก่อน
คุณ ท่าเมื่อกี้คุณอุ๊ดไหวไหมครับท่าเมื่อกี้ไอ้ที่เอาขาขึ้นมานั่นน่ะ
น่าจะไหวนะ
เนี่ย เอาพี่กดเลยกดแล้วมันหนักเนี่ย บอกไหม
ในขนาดนี้พี่อุ๊ด เนี่ยขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น ยังไงทำท่าก่อนพี่อุ๊ด
ท่านี้ขับเรือมาจากสิงคโปร์
อ๋อขี้
ตั้งเคาน์เตอร์พลด
อ๋อไหนทำท่าทำท่าก่อนเวลาจะขึ้นน้ำทำไงพี่อุ๊ดท่าไหน
หนีบงี้
เนี่ยนะ
เทค
โอ้
เดี๋ยวดูเลยนะ
เดี๋ยวดูในน้ำเดี๋ยวดูในน้ำ
แต่ผมว่าแกเล่นได้ แก อมภูมิ
อ๋อ ไม่อมหรอกพี่ ผมเชื่อมั่นเลยถ้ายืนได้นะให้2,000
ฮะ ให้อะไรนะ
เดี๋ยวถ้ายืนได้ให้พี่อุ๊ด2,000เลย
เอาตังค์มาก่อนดีกว่า
เอาตังค์มาก่อนป่ะ
แล้วถ้านั่งอ่ะนั่งได้ไหม
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งกระจอกอย่าไปนั่งอายเขา
มันต้องนั่งก่อนเดี๋ยวก่อนเพราะว่ายืนมันจะ
นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ยืน
ระดับอู๊ดวอเตอร์สปอร์ตจะมานั่งอะไรไม่ได้มันต้องยืน ไปนั่งให้อายขายหน้าเขาออกคลิป นานเป็นไงโอ้โหดูท่า คือพี่อุ๊ด มีคนเขาคอยสมน้ำหน้าอยู่บนเรือเยอะเลยนะ
เดี๋ยวก่อน เว้นท่านั่งขี้ก่อน
ท่านั่งขี้ ตากล้องมาอยู่ตรงนี้ตากล้องมาอยู่ตรงนี้ยืนนั่งนี้เอาให้ชัดๆหน่อย
ไม่บอก
เอ้ยมีแววมีแวว
พร้อมนะครับ
เอากี่ทีพี่อุ๊ดสองทียืนนะ เรียบร้อย รอบแรกผ่านไป
แป๊บนะพี่ตะทรแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หายใจก่อนหายใจก่อน
ว่าชูชีพ
คือไงพี่อุ๊ดคือโทษชูชีพ
ถ้ากูไม่ไหวก็โยนชูชีพ ขอดูได้ไหมนี่คือ อะไรบ้าง
ลองค่ะ ลอง
คอว่ะ
อันนี้คือโทษชูชีพนะ
โทษชูชีพนะครับ
โทษชูชีพ คือไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือใช่ไหมฝีมือมีแต่ชูชีพ
ชูชีพชูชีพ แนะนำเลยนะฮะถ้าจะมาเล่นกับพี่นครเนี่ยลงทุนซื้อชูชีพหน่อย
เอาตัวบางๆใช่ป่ะ ตัวบางๆแล้วรัดๆตัวหน่อยไม่งั้นมันล้าง
แต่ทีนี้ ใช่ ปึ๊บนึงปึ๊บ
โทษชูชีพอันนี้ถ้าไม่ขึ้นอีกไม่รู้จะโทษอะไรแล้วนะครับโทษตัวเองแล้ว
ใช้ได้
พี่วุฒิเอาเท้าวางไว้เฉยเอาส้นวางไว้เฉยไม่ต้องเก่งอะไรหรอกเดี๋ยวพอเรือมันดึงปุ๊บมันจะมีแรงกดเอง
เอานะครับพี่วุฒิรอบสอง เริ่ม
เอาส้นกดไปธรรมดาพี่ อย่าเอียงเอากดไปธรรมดา เอาเดี๋ยวมันจะ ดึงนะส้นกดเลยส้นกด
ไป กด
ไม่ยอมปล่อยเชือก
คือตัวตายแต่กูไม่ปล่อยเชือกอ่ะ
ยังไม่ปล่อยอีก
ไม่ได้ มึงจะหนีกูไปไหน
ไม่ยากกว่ายาก
รอบที่สามนะครับรอบที่สาม
พี่วุฒิงอเข่าครับ
งอเข่าหน่อยครับ
เข้าหาตัวอีกนิดนึงนะ
บอกแล้วให้งอเข่าหน้างอคอหักอ่ะ
ได้แล้ว
เยี่ยมโถ่เอ้ย ไอทีเมื่อกี้ไม่ปล่อยทีอย่างนี้ดันปล่อย พี่อุ๊ดผมให้โอกาสสุดท้ายนะพี่อุ๊ด หมดแรงแล้วเนี่ยไม่เกินรอบที่ห้าแล้ว
ผมจะลากไปเรื่อยๆอย่าบ้องนะ
ประเดี๋ยวน้ำเข้าปากตายก่อน โอ้ และแล้วพี่อู๊ดก็ จากเราไปด้วยดีนะครับ หมดกันนะครับชื่ออู๊ดวอเตอร์สปอร์ตจบกันงานนี้แหละครับ หมดแล้วพี่อู๊ดอู๊ดวอเตอร์สปอร์ต หมดละขายหน้าเขาละ
เฮ้ยคนอื่นเขายืนขึ้นเว้ยเราต้องนอนขึ้น
พี่อู๊ดขึ้นมาเผือกเรื่องเครื่องกับผมดีกว่า ลำนี้พี่ซื้อมานานยังครับ
8 ปี
ซื้อมา8 ปีแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้นซื้อมา
ซื้อมา 600,000 บาท
600,000เป็นมือสองปีอะไรพี่
มือสองปี 2000
ปี 2000
ใช่
เครื่องนี้กี่แรงเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องดูหน่อยดีกว่าครับอยากเห็นเครื่องมากเลย อันนี้คือเครื่อง แบบไหนนะครับดูกัน เปิดด้านนี้ โอเค อ๋อ เครื่อง Mercruiser ปกติ อ๋อนี่มันเขียนสกีเลยนะ
เฮ้ย compression ski อัตราทดมันไม่เหมือนกันเนี่ยรอบเครื่อง
รอบเครื่อง 4,400 ถึง 4,800
ใช่ 4,400 ถึง 4,800ต้องดูอัตราทดรอบเครื่องก่อน
โอ้นี่พี่วุฒิ
แต่ 4,400 ถึง 4,800
ผมให้ดูอีกสังเกตอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเครื่องใช่ไหม อันนี้ท้องเรือป่ะเนี่ยพี่วุฒิ
ใช่
แสดงว่าท้องเรือลำนี้แบนมากนะพี่วุฒิ
ใช่
ใช่ป่ะมันไม่เป็นวีลงไป
ไม่เป็นวีก็เนี่ยอันนี้ถึงนูนขึ้นมา
มันแบนมาก แล้วเพลาก็ต่อตรงไปนู่นเลย เห็นไหมเนี่ยดูกล้องดูนี่ฮะ อย่างเนี้ย
เกียร์ อันนี้เพลา มีน้ำหล่อเพลา ทำไมเกียร์ถึงนุ่ม
อันนี้ยังเป็นเครื่องคาบิลอยู่ใช่ป่ะพี่วุฒิ
ได้ครับ
เป็นคาบิล
แต่คุ้มค่ามาก
อ่าฮะนี่ผมเริ่มชอบใจแล้วพอเห็นแล้วเฮ้ย ไอ้เครื่องแบบนี้ดีอ่ะ
ถ้าจะซื้อเรือพวกนี้ต้องดูดีๆถ้าเป็นขอให้เป็นเครื่องมือคุณเซอร์ฮะอะไรกับเราเยอะมาก
อ่าฮะ ใช่อะไหล่บ้านเราจะเยอะ ไอ้พวกนี้มันใช้อะไหล่ 5.7 ได้ไหมพี่วุฒิ
ได้หมดเลย
เนาะน่าจะเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่อัตราทดใช่ไหม
5.7
เหมือนกันหมดพวกกองอะไร
อ่า
6.2
กองน้ำมันพวกนี้ใช้ได้หมด
อ่าฮะ ผมว่ามันเปลี่ยนแค่ว่าไอ้พวกอัตราทดกับเพลาอะไรแค่นี้เอง
นี่เดี๋ยวก็จะปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งปั๊มน้ำตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำแบบ ไฟนี่ปั๊มต่างหาก
อ่าฮะ
แต่ถ้าปั๊มน้ำพวกนั้นเป็นหางอัลฟาปั๊มจะอยู่ปลายใช่ไหม
อ่า
หางก็จะเป็นคนละแบบ
อืม ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าคนที่ดูคลิปอยากจะมาเรียนมาเล่นอย่างนี้ติดต่อพี่ยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อ
ที่เบอร์อะไรเอ่ย
ในทาง Facebook อ่ะ
ทาง Facebook ของพี่ Facebook อะไรครับ
ทาง Facebook ใช่มีเพื่อน Facebook ก็ ชัยวัฒน์หรือ Facebook ดอกกาย wakeboard
ดอกไกก็คือพิมพ์ดอกไก wakeboard
ใช่ wakeboard จริงๆ wakeboard ดอกกายหรือดอก
อ๋อ
wakeboard ระยองก็ได้
มีเบอร์ไหมพี่มีเบอร์ไหมขอเบอร์หน่อยครับ
นี่ฮะ เบอร์
มา
099
099
149 6454
อืม
หรือก็อีกเบอร์หนึ่ง086
อืม
848 8118
อ่า
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะวันธรรมดาไม่ได้เล่นนะ
อ่าก็คือต้องมาเสาร์อาทิตย์
เล่นแค่วันหยุดใช่วันอาทิตย์อย่างเดียวฮะ
อ่า อ๋อวันอาทิตย์อย่างเดียวด้วย
อย่างเดียวใช่วัน
อืม
ที่หน้าเต็มตลอดแถมเท่าไหร่นะวีชั่วโมง8
ใช่
ชั่วโมงเท่าไหร่นะ
8 ชั่วโมง 8,000 ถ้าเหมาลำอ่ะถ้าเหมากันมาทริปเราคิด 6,000 ได้
อ่า
8 ชั่วโมงนะ
อืม
แต่ครึ่งวันผมขอ 4,000
อืม
ครึ่งวันนะ
อืม แต่กี่คน
4 ชั่วโมงขอที่กี่คนก็ได้
กี่คนก็ได้
ใช่แต่ในกรณีเหมาลำนะแต่ถ้ามาจอยกันเนี่ยเราขอแค่คนละ1,000
อืมอืม อ่าอ่า
บาทพอ
อืม
คนละพัน
ใช
อืม่ ก็คือ ไม่จำเป็นต้องไปหามาเป็น
แต่ต้องมาจอยใช่
ไม่จำเป็นต้องไปหามาแบบ10 คนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือมาจอยก็ดูกันว่าเขาเต็มแล้วก็จอยกันไปคนละพัน
อ่าใช่ ใช่คนละ1,000
แต่ถ้าแบบเหมาไปเลยคือไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งกับเรา
ใช่
ก็ 8,000
ก็คือเหมาไปวันละ8,000
ใช่
เออ
ก็เฉลี่ยมา10 คนนะครับ10 12อ่ะได้อยู่เนี่ยอยู่กัน 12
ได้ 12
โอ้ถูกมากนะ
ใช่
ถือว่าถูกมากนะ
ที่อันนี้เราก็ไม่อยากที่อื่นก็ราคาคนละเรื่องเลยนะ
ใช่
อ่า
และอันนี้เล่นทั้งวันที่อื่นเล่นชั่วโมงเดียวใช่ไหม
อืมอืม นี่เล่นทั้งวันก็คือสอนจนเป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะสอน
อืม อืมจริงๆแล้ว
ต่อนะครับ
นะจุดประสงค์เราก็ อยากได้เพื่อนเล่นอะไรไม่ได้คิดอะไรมากมายอ่ะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ยากนะ
เราไม่ได้
ดูแล้วตะกี้ก็เกือบขึ้นได้ละ
ทุยไม่ยาก
<laughs> สังเกตดิ หุ่นเนี่ย3 คน
อืม
แพนไปหาพี่นครอีกคนหนึ่ง
เนี่ยอยู่เอียงอยู่
พี่นรงค์
อยู่ข้าง
ข้างเดียวกัน
พี่นรงค์พี่
เรือ
อยู่ข้างเดียวกันหมด
นรงค์พี่นรงค์
เออพี่ณรงค์อยู่ข้างเรือสังเกตดิ
พี่น้อง อยู่ข้างเดียวกันหมดนะ เรือไม่เอียงเลย
เรือยังไม่เอียงอ่ะตากล้องยังอยู่ฝั่งนู้นอ่ะตากล้องยังยืนเฉยๆอ่ะเนี่ยเรือยังไม่เอียงคว่ำเลยอ่ะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นลำนี้มาได้เยอะนะครับมาได้เยอะผมถึงบอกว่ายิ่งพอมาสมมติ10 คน8,000ใช่ป่ะ
ใช่
เออเหลือคนไม่กี่ตังค์ถูก
ก็เหลือคนละพันน่ะ
เหลือทั้งวันนะครับแล้วเมื่อกี้ร้านอาหารเพียบเลยนะ
ทั้งวัน
อืมผมพานั่งทานได้ทุกร้านเลยมีเยอะร้านอยากทานร้านไหน
อืม ฮะเดี๋ยว ผมเดี๋ยวขึ้นจากเรือผมจะพาไปดูร้านอาหารโอ้โหน่านั่งมากอย่าบอกเขาเลยว่า ถึงว่าผู้ชายมาเล่นผู้หญิงขี้เกียจลงเรือก็นอนเล่นอยู่ที่แพ
รอ
โอ้โหสบายมาก
แต่สังเกตผู้หญิงชอบมากนะกีฬาทางนี้ผู้หญิงจะชอบเล่นมาก
ผู้หญิงชอบ ใช่เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะพาไปดูผู้หญิงกับ อะไรนะ water sport นะพี่อุ๊ด
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะหาผู้หญิงแบบตูมๆมาให้ดูเลย สายนี้สายตูม
เดี๋ยวเราจะเล่น flyboard
อ่า
โชว์
อืม
ให้สาวๆเล่น
โอเค
ครับ
โอเควันนี้ผมขอบคุณพี่มากเลยครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วเจอกันเรือลำหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์นะครับ ฝากพี่เขาด้วยคนไหนอยากเล่นโทรมาหามาแล้วในเพจนะครับไปบ๊ายบายผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ นี่ครับดูคลื่นดูความใหญ่ของคลื่น สูงมากนะครับ
นี่คือต้องขนาดนี้
นี่ต้องคลื่นอย่างนี้เลย
พี่เดี๋ยวไปเป็นตัวถ่วงให้มีตัวใหญ่กว่านี้เปล่า
ฮะ <laughs> อยากได้ใหญ่กว่านี้เปล่า
โอ้
โอ้ย
ย นี่ถ่วงความเจริญเนี่ย
โอ้โหเบลเลอร์เลยอย่างเงี้ย
ถ่วง เรียกถ่วงความเจริญของประเทศ
ดูคลื่นนะครับเบลเลอร์เลย อ๋อที่เมื่อกี้พี่คุณเล่นไม่ได้เพราะมันไม่ใหญ่อย่างนี้
คลื่นไม่ใหญ่เล่นยาก
อ๋อมันเลยขึ้นไม่ได้
ที่ลงก่อน
อันนี้คือที่สร้างคลื่นใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ต้องทำเสร็จเพื่อเอาไว้สแปร์อันนี้
อันนี้คืออ๋อคือมันเอาไปแปะอยู่กับเรือเลย
ใช่ใช่ฮะ
แล้ว
ข้างเรือ
ใช่
อ่าอ๋อ
ถ้าคนจะเล่นขวาอันนี้ต้องแปะฝั่งซ้าย
แปะอย่างนี้ใช่ไหม อ่า
แต่ถ้าคนจะเล่นฝั่งซ้ายอันนี้ก็ย้ายไปแปะฝั่งขวา
เดี๋ยวนะแปะแล้วมันจะเป็นท่าไหนท่านี้
ใช่มันจะน้ำในเรือวิ่งอย่างนี้ปุ๊บน้ำมันจะแหวกออกไป
อ๋อแหวกออกไปอย่างนี้
แหวกไปเพื่อให้เรือมันเลี้ยว
อ่าฮะ
แต่เราก็บังคับเรือให้มันตรง
ด้านข้าง
อันนี้ คืออยู่ด้านกลางนี้เลย
ใช่
ๆแปะกาบอย่างเงี้ย นะครับแล้วมันก็จะแหวกออกไป ที่จริงมันน่าจะต้องเอียงอย่างนี้อีกนิดป่ะพี่ เกี่ยวไหม
มันตั้งได้เนี่ย
อ๋อมันขยับรู
อ๋อ อ๋อ
ตั้งได้
ได้
หมด
อ๋อนี่มันขยับรูได้
กว้างอ่างเลย
ใช่
อันนี้ภูมิปัญญาคนไทยเลยเนี่ย
อันนี้คือพี่ทำขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ความคิดไอเดียพี่เขาเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเขียงที่เขียงสับหมู
อ่า ไอ้20 บาท
ครับ
ชิบหายละกู
ไอ้นี่100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
แต่เอามาเนี่ยอย่ามาติดแล้วมันจะไม่ดูดเลยนะมันต้องทิ้งให้มันเซ็ตตัวทั้ง
อืม
พี่ถึง
อืม
ขอเป็นหุ้นส่วนนะให้จดลิขสิทธิ์
ใช่
อืม
ไปจดลิขสิทธิ์เลย
ที่อเมริกาก็มีมันหมื่นกว่าบาท
นี่อะไรนี่ไอ้นี่เหล็กฉากไอ้อลูมิเนียมฉาก
ไม่เกิน500 บาท
อลูมิเนียมฉาก
ขอเข้ามา
ขอเข้ามาอีกต่างหากโอ้โหพี่ลงทุนบ้างเถอะ
ขอเข้ามาเอง เออ จะถึง300หรือเปล่าพี่
ไอ้นี่ไอ้เดี๋ยวแพงตัวนี้ 200 กว่าบาท
แพงเลยนี่ 200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
ไอ้นี่เขียงอันนึงแล้วก็ไอ้นี่แล้วแต่ภูมิปัญญาใคร
อันนี้ขอเข้ามาแล้วอันเนี้ยพี่อะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้ก็คือ
นี่ตัว
อันนี้ไม่ดูด
ติดนี่
หนีบไงตัวดูด
เนี่ยไว้ดูดเนี่ย
ตัวดูด
ข้างไง
ดูดปุ๊บมันจะติดปึ๊กเนี่ยอันนี้ก็ดูด
อืม
แล้วแต่ใครจะมีไอเดียทำแบบไหน
อ๋อ อีนี่คือที่ดึงที่จับกระจก
ที่ ใช่ ที่ไว้ดูดกระจกอ่ะ
สรุปไม่มีอะไรเลยอ่ะเอาไปก๊อปซะ
อืม
<laughs> โอเค จบนะครับ
จบ
เอาไปก๊อปซะให้เรียบร้อยก่อนที่พี่เขาจะจดลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่มากครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณอูขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห คนยังกับงานวัดเลย นี่คือเขามีงานวัดกันหรือว่าไงครับ โอ้โหวันอาทิตย์ ตาย
เยอะจริงๆเว้ย
คือไม่มีใครบวชอะไรใช่ไหม